ละเอียดกว่าเลยล่ะ
ครับครับละเอียดอยู่ครับ
สบายดีทุกผู้ทุกคน
ก็ยอมรับอยู่
ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม
ดักมือจุด ไปดักมือจุดปั๊บเลย
เมื่อนี้ได้มา
เด็กชื่อร่วมเราใส่วันนั้น
ร่วม นั่ง ขัด หัตถบาท บวชพระเมื่อนี้อยู่ที่วัดบ้าน
อ่า
ถ้าไปโรงพยาบาลเขารักษาตามอาการ
กันจาน
ครับ
เขาจะมีหมอเฉพาะทางของเขา
ท่านพ่อหลวงพ่ออุปัชฌาย์ได้มาอุปสมบท
ช้าหน่อย
ให้นาคมาเนี่ย
รักษาตาม
ในช่วงบ่าย
ตามตาม ของโรค
เรื่องบรรยากาศข้างในโบสถ์
รุ่นเราใส่มาแต่ชื่อเจ็บจนว่า
ช่วง
ชื่อคนเดียวไว้
รอ พระมันกำลัง
เรียนเราคลินิกใน
แต่งตัวเนาะเรียกว่า
หน้าบัดบีนะ คลินิกคลิ
คุ้มผ้าครองผ้า ช่วงนี้ ฟังบรรยากาศ
ทางป้ายข้างหน้าเขามี เอ็ม อาร์ เอล
อาทาไว้ก่อน
คลินิกเขาจะแก้ตามอาการ การตรวจเขาจะดูแลแค่ตรวจ เขาไม่ได้เขาไม่ได้สาเหตุว่าสาเหตุที่ปวดเพราะสาเหตุอะไร แต่ทางโรงพยาบาลจะ จะค้นหาสาเหตุว่าที่ปวดเพราะอะไร
ครับ
เขาจะรักษาตรงนั้น
ถ้าได้ได้มาตั้งแต่คนบวชครับ
เสียงเสียงก็อยากกล้องนะจักหน่อยเนาะขอโทษขออภัยอยู่ในโบสถ์
ถ้าได้ก็ได้มาแต่คนบวช บวชแล้วไม่ได้ แต่ลงทะเบียน
อยู่ข้างในโบสถ์เมื่อนี้
เออ
ได้มาอุปชาอุปสมบท
ที่เราไปให้คนละหมื่นก็ได้
พระใหม่เมื่อนี้
ให้คนละหมื่น
สองรูปที่
อ๋อไอ้
ได้มาอุปสมบท
นั่น ไอ้หมื่นนึงนั่นมันมันมันเงินของ
เมื่อนี้อยู่ที่วัดบ้านกันจาน
ดิจิตอลเขาไม่เกี่ยวกัน
ขออนุโมทนาสาธุ
ที่บ้าน บ้านนี้ที่บ้าน
นำพ่อนำแม่นำญาตินำโยม
วันนั้นผมเออลืมไปลงไอ้
ที่มีจิตใจใส่ศรัทธา
ไอ้เฟซแอปทางรัฐ
ได้บวชลูกเต้าลูกหลาน ในเมื่อนี้
จอดจะโครงเพ
ขออนุโมทนาสาธุขอส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้น
ครับลองเพลงเข้าใจว่ามันข้อมูลเดียวกันไง
จงบังเกิด
เข้าใจว่ามันเอฟเดียวกันทีนี้
แก่ท่านทั้งหลาย
ผมก็นั่งจ้องอยู่คอยว่าจะเงินเมื่อไหร่จะมา
ที่มี จิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
พอ เออของยายจ๊อก
มีรายได้เข้าบัญชีเกินห้าแสน
ได้ให้ลูกมาบวช ในบวรพระพุทธศาสนา
ของยายพลอยที่เขาให้มาแล้ว
เมื่อนี้
กระดาษของยอง ยอมเรามาบ่อย เมื่อกันเองไหมเจ้าหน้าที่เขาเฮ้ยลงตามไม่ลงเอฟทางรัฐนี่จม
ฟังหลวงพ่อเจ้าอาวาส ครูสวดเนาะอาจารย์สวด
หน้าแตกเลยเนี่ย กระทุงธนาคารเลยเนี่ย
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
เออ
เสียงดังฟังชัดดี
ได้ไหม
เสียงดังฟังชัดดี
เออ หมื่นหนึ่งนอกๆเลยแหละ
เราก็ได้
ไม่ อืม
หลวงตาเรียนเราก็ได้ หลวงตาผู้ใหญ่เราก็ได้
นี่ฉันงวยรอบสองเฟสสองนะ โอ้ยโอ้ย เด็กถึงมาจับมือเดือนเมษา
ตีกระเป๋าจำได้ก็
อืม
ตีกระเป๋าจำได้ก็ บันเก่งเลยนี่
มันกี่เงิน
นั่งนับนิ้วนอกนอก
เป็นน้องแกเนี่ยระวังอ่ะ ทรัมป์เนี่ย เจอโจไบเดน โจไบเดนจรานาทรัมป์ทรัมป์จรานาโจไบเดน ในกินว่ารัสเซีย ปูตินเหมือนเดิมดำรงตำแหน่งผู้จัดการธนาคารโลก อีกครั้งหนึ่ง เงินนี้ก็เงินมาจากธนาคารโลกเลย ของแบงก์เวิลด์ แบบเมียนเงินทักษิณนี่นะเมียนเงินอภิยุทธ์นี่นะ มันเป็นเงินของ <coughs> พนมมือกราบพร้อมกันสามครั้งกราบ กราบ กราบ อ่า กลมๆนิดนึงว่าตามมะยังพันตี สรณสีลัง ยาจามะ ทุติยัมปี มะยังพันตี สรณสีลัง ยาจามะ ตติยัมปี มะยังพันตี สรณสีลัง ยาจามะ กราบลงพร้อมกันสามครั้งแล้วนั่งพระเปียพนมมือ
พนมมือค้างไว้ พนมมือค้างไว้ แล้วว่าตามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะต้องว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดังๆ
ยะถังวทามิตังวเทถะ
อามะพันตีพร้อมกัน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เอาว่าไป
ว่าตามพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉ ฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณี
ต่อไป
อทินนาทานาเวรมณี อปมจริยาเวรมณี
อพรหม จริยา วีรมณี
มุสาวาทาเวรมณี วิกาลโภชนาเวรมณี ปัญจคี ตวา ทิตาวิสู ทัศนา เวรมณี มาลา คันธะ วิเล ปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนะ ฐานา เวรมณี มุจจา สยนะ มหา สยนา เวรมณี ชาตลู วราชตะ ปฏิทหะ นาเวรมณี อิมานิ ทัสสะ สิกขา ปทานิ สัมมา ทิยามิ อิมานิ ทัสสะ สิกขา ปทานิ สัมมา ทิยามิ อิมานิ ทัสสะ สิกขา ปทานิ สัมมา ทิยามิ
โอเคครับคุกเข่าขึ้นกราบพร้อมกันสามครั้ง กราบ
พระมนต์ไปกี่ครั้ง
กราบ
พระมนต์ไปกี่ครั้งสบาย
กราบกลับหลังหันไปรับบาตรอาพ่อพ่อโยมพ่อโยมผู้ชาย เดี๋ยวตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาประเคนบาตร จับบาตรเฮ้ยจับเออ
ขอเรียนต่อ
ดูข่าวให้เข้ากัน ก้มๆลง ว่าตามหลวงพ่อสมควร
ว่าตามอะหังพันเต ถูกไหม
มายังพันเต
มะยังพันเต
นิสยัง
นิสยัง ยาจามะทุติยัมปี มะยังพันเต นิสยัง ยาจามะตติยัมปี มะยังพันเต นิสยัง ยาจามะ อุปชา โยโน พันเต โหหิ อุปชา โยโน พันเต โหหิอุปชา โยโน พันเต โหหิ
ปฏิริกัง
ต่อพร้อมกันสาธุปันเตครับ
โลปายิกัง
สาธุปันเต
ปสาธิเกนะสัมปาเทถะ
สาธุพันเตอืมว่าตามอัจฉะ ตักเค ธานิ เถโร อัมมหากัง ภาโร มยัมปี เถรัสสะ ภาโร อัจฉะ ตักเค ธานิ เถโร อัมมหากัง ภาโร มยัมปี
วันดี
เถรัสสะ ภาโร
วันดี
อัจฉะ ตักเค ธานิ เถโร อัมมหากัง ภาโร มยัมปี เถรัสสะ ภาโร วางบาตรลงข้างๆแล้วกราบพร้อมกันสามครั้งปฏิบัติครับ
ห้องแบบนี้ บาท
อยากเข้ามาครับ ยกมือ มือเลย บาตรไปข้างหลัง เดินเข่าไปครับพระเจ้า
มา นี่ครับ อืม นั่นนะกันครับผมเก็บเล็กบาทเราจับบ้าง เราในอ่ะอ่อนอ่อนอ่อนจับ ลงนี้
ครับครับนี่ละเออจังสั้น
บัดนี้ พระสงฆ์ได้ทำการอุปสมบทกรรม เพื่อจะไปเรื่องของพระภิกษุในพุทธศาสนา ซึ่งการอุปสมบทนั้น ก็คือชื่อเธอ ซึ่งชื่อเธอนั้นเป็นภาษาไทย ใช้สวดในห้องอาจารย์ได้ ดังนั้น หลวงพ่อได้ตั้งชื่อเธอใหม่ ชื่อยังสุระ หลวงพ่อตั้งชื่อเธอใหม่ว่า สุระเทโช
อามาพันเตครับ
อามะพันเต
ส่วนอินทรินทร์ไพแสง มีชื่อใหม่ว่าประภัสโร
อามะพันเต
ส่วนพระอุปัชฌาย์ของเธอชื่อว่าอนาลโย
อามาพันเตครับ
อามะพันเต
เมื่อพระธรรมวจาจารย์ พระอนุสาวนาจารย์สอบถามว่ากิมนาโมสิ ซึ่งแปลความว่าเธอชื่ออะไร เธอจึงตอบว่าภันเต ตามด้วยชื่อที่พระองค์ตั้งให้เมื่อสักครู่ต่อท้ายด้วย ต่อท้ายด้วยนามะ นามะภันเตพร้อมกัน
อามะพันเต
แล้วก็เมื่อพระธรรมวจาจารย์พระอนุสาวนาจารย์สอบถามว่า โกนามะเตอุชาโยซึ่งแปลความว่า พระอุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไร หลวงพ่อท่านก็ตอบเมื่อสักครู่ว่าพระอุปัชฌาย์ของเธอชื่อว่าอนาลโย เธอจึงตอบว่าอุปัชฌาโยภันเตสมณะอนาลโยนามะ
อามะ
ต่อไปโยสมณบริขาร บริขารชายสงฆ์สวดและแสดงไปก้มลง อายันเตภันโต
อามะพันเต
ยังสังคติง
อามะพันเต
ยังตราสังโฆ
อามะพันเต
ยังตาวสังโฆ
อามะพันเต
อัคคัจฉันโตปฏิคันถะ
อามะพันเต
ครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นยืนเรียงแถวอาจารย์หันหน้ามานี้ตัวตรงพนมมือ ยืดหน้าอก แล้วไม่ต้อง ยืดอกไม่ต้อง เก่งมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ สุรเตโชจาปปัสสโรจาอายสมโตนาลยัสสะอุปสัมปทาเปกายติสังฆสะปัตตะกลังอาหังสุรเตชันจาสุรเตชันจาปปัสสรัญจาอานุสังอานุอานุสาสย
อานุสาสยัง สุนาเสสุรเตชะสุนาเสปปัสสระมายันเตสัจจกาโลภุตกาโล ยังจาตังตังสังฆ
มเตปุชันเต
ที่บัวเอาไปโยไปโยเลย
สันตังอติปิวัตพัง
เอาไปโยบัวไปโยเลย
อาสันตังอติปิวัตพังมาโควิตาสิมาโคมาโคโหสิเอวันตังปุติสันติสันนิเตเทวรูปาอาปาตาพุทธัง
บัวสลาย
ตอบพร้อมกันนะทีบันเตครับ
กันโต อิลาโส โสโส อัปปมาโร มาโนโสเส
อามังพันเต
ปุริโสเส
ปุริโสจิ ปูชิโสจิ
ปุจิโสเส อานันโนเส นาเสราชปโต อนุญญาโตเสมาตาปิตุหิ ปาริปุณวีสติวโสเส ปาริปุณันเตปัตตจีวรัง กินนาโมสิ
ขอหังพันเต หังพันเต สุระเตโช นามะ อหังพันเต ปปัสสโร นามะ
โกนามะเยอุปัชฌายโย
ตอบพร้อมกันอุปชาโยเม
สุทธิกนา
พันเต
โอ้ยพี่น้องลองมา
อยัสมา
โอ้ยที่ถ้า
อนาลโย นามะ
จะเอาไปคุยกัน
ตรงนี้ได้เด้อ
และ
เรา
และในนามของ ผู้ชาย
แล้วเรากินให้เธอออกจาก ผู้ชายนะเธอหน่อยเธอได้เลย
สุนาตุเมปันเตสังโฆ สุรเตโชจาปปัสสโรจา อายัสสมโตนาลยสาปสัมปทาเปกา อนุสิทธาเตมยายาติสังฆสปตะกลังสุรเตโชจาปปัสสโรจาอาคัจฉ อาคัจฉยัง
อาคัจฉายิ
อาคัจฉยุงอาคัจฉา
ไม่ไม่ อาคัจฉยุงอาคัจฉาโอ้ย
ขัดใจมันหลายคน ขัดใจให้รูปเดียว
แก่แล้วนี่นะ แก่แล้ว
เออเหมือนแล้วครับ พนมมือกราบพร้อมกันนะครับ นิมนต์รอครับ อืมกลมๆนิดนึง เอาว่าตามสังฆังพันเต
สังฆังพันเต
อุปสัมปทัง
สัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุมปตุ โนพันเต
โนพันเต
สังโฆ อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พันเต
พันเต
สังฆัง
สังฆัง
อุปสัมปทัง
สัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุมปตุ
อุลุมปตุ
โนพันเต
โนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พันเต
พันเต
สังฆัง
สังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุลุมปตุ
อุลุมปตุ
โนพันเต
โนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
โอเคครับกราบพร้อมกันสามครั้งว่านั่งพับเพียบพนมมือ
อิทานิโนภันเต อายัญจาสุรเตชะธรรมสมโย อายัญจาปะภัสโรธรรมสมโย มามังสัมปทาเทธา อุปสัมยังอัตมนัง สังฆังยาจามิ อาสปัญญังสังเทสามิ สาธุภันเตตังสาธุโยสังโฆ อิมัญจาสุรเตชะธรรมสมยัง อิมัญจาปะภัสราธรรมสมยัง อันตรเทธรรมพุทธวา สัทธังตังตังกตังกตวา เยเยนะกาเมนะโกเปนะนาคาเรนะสัพเพมาติ ธรรมเทศนังโกรตุ
สาธุ
นาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะอายัญจะสุรเตโช อายัญจะปปัสสโร อายสมโตนริยสัพพสัมปทาเปกา ยาติสังฆัสสะปัตตกลังอาหังสุรเทจันจะปปัสสรัญจะอันตรายเยธัมเมปุจจยังสุนาสิสุรเตชะ สุนาสิสุรเตชะสุนาสิปปัสสระอายันเตสัจจกาโลพุทธกาโลยังจาตังตังพุทธา ตังพุทธาตังพุทธามิสันตังนาทีติวัตพังอาสันตังนาทีติวัตพังสันเนเตเววรูปาอาปาทาพุทธัง
ตอบพร้อมกันนัตติปันเตครับ
นัตติพันเต
สันโต
นัตติพันเต
กิลาโส
นัตติพันเต
โสโส
นัตติพันเต
อัปปมาโร
นัตติพัน มนุโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
ปุจิโสเส
อามะพันเต
อานาโนเส
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตเสมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณวิสติวัสโสเส
อามะพันเต
ปริปุณันเตปัตตจิวรัง
อามะพันเต
อินาโมเส
ตอบก่อนอหังพันเต
อหังพันเต
ตรงนี้ตอบก่อนอหังพันเต
อหังพันเต
สุระเตโช
สุระเตโช
นามะ
นามะ
อหังพันเต
อหังพันเต
ปะพัสสโร
ปภัสสโร
นามะ
นามะ
โกนามะเตปัจจายโย
ตอบพร้อมกันอุปชายโยมี
อุปชายโยมี
พันเต
พันเต
อยัสสมา
ยัสสมา
อนาลโย
อนาลโย
นามะ
นามะ
โอเคครับผ่านครับ นั่งฟัง
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะสุระเตโช อายัญจะปะ อายัญจะสุระเตโช อายัญจะปะพัสสโร อายัสสมโตนาริยสสะปะสัมปทาเปกาปาริสุทธาปาริสุทธาอันตรายเกหิธัมเมหิปาริปุณณมิเมสังปตจิวรังสุระเตโชจาปะพัสสโรจาสังฆังอุปสัมปทานยาจันติอายัสสมตานาเยนะปชาเยนะยาติยาติสังฆสะปตะกลังสังโฆสุระเตชันจาปะพัสรัญจาอุปสัมปทยาอายัสสมตานาเยนะปชาเยนะเอสายติ เอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะสุระเตโช อายัญจะปะพัสสโร อายัสสมโตนาริยสสะปะสัมปทาเปกาปาริสุทธาอันตรายเกหิธัมเมหิปาริปุณมิเมสังปตจิวรังสุระเตโชจา
สุระ
สุระเตโชจาปะพัสสโรจาสังฆังอุปสัมปทางยาจันติอายัสสมตานาเยนะปชาเยนะสังโฆสุระเตชันจาปะพัสสรัญจาอุปสัมปเตติอายัสสมตานาเยนะปชาเยนะยาตายาส ยาสายสมโตขมติสุระเตชะสจา
สุระเต
สุระเต สุระเตชะสจาปะปัสสรสจาอุปสัมปทาอายสมตานาเยนะปชาเยนะโสตุนัสสะยะสนะขมติ ยะสะ
โส
โสตุนัสสะยะสนะขมติโสภาสยาทุติยมปิเอตมะทังวัฏามิ
สุ
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะสุรเตโช อายัญจะปภัสสโร อายัสสมโตนาริยสสะปสัมปทาเปคาปริสุทธาอันตรายเกหิธัมเมหิปริปุณมิเมสัมปตจิวรังสุรเตโชจะปภัสสโรจะสังฆังอุปสัมปทางยาจติอายสมตานาเยนะปชาเยนะสังโฆ สุรเตชันจะปภัสสรัญจะอุปสัมปเทติอายสมตานาเยนะปชาเยนะยะตายสมโตขมติสุรเตชัสสจะสุรเตชัสสจะปภัสสรสจะอุปสัมปทาอายสมตานาเยนะปชาเยนะโสตุนัสสะยาสนะขมติโสปัสสยาตติยัมปิเอตมทังวทามิสุนาตุเมปันเตสังโฆ อายัญจะสุรเตโช อายัญจะปภัสสโร อายัสสมโตนาริยสสะปสัมปทาเปคาปริปาริสุทธาอันตรายเกหิธัมเมหิปาริปุณมิเมสัมปตจิวรังสุรเตโชจะปภัสสโรจะสังฆังอุปสัมปทานยาจันติอายสมตานาเยนะปชาเยนะสังโฆ สุรเตชันจะปภัสสรัญจะอุปสัมปเทติอายสมตานาเยนะปชาเยนะยะตายะสมโตขมติสุรเตชะสจะปภัสสรสจะอุปสัมปทาอายสมตานาเยนะปชาเยนะโสตุนัสสะยะสนะขมติโสภาสยา อุปสัมปันนาสังเกนะสุรเตโชจะปภัสสโรจะอายสมตานาเยนะปชาเยนะกามติสังฆสะตัสมาตุนี เอวเมตังธารยามิ
เออตรวจบาตรวางไว้ข้างหน้าเลย
เราวางข้างหน้าวางว่างในการสวด เพื่อให้เราได้เกิดเข้าสู่พุทธศาสนา ที่ภาษาบ้านเราหรือว่าสวดบรรจุ เพื่อเป็นพระภิกษุ ก็ได้ซื้อจำนวน โดยที่ตติยาภิโสภาสยะสาม ไปพระภิกษุเข้าตามพระธรรมวินัย ในเวลา สิบสองนาฬิกา สามสิบเจ็ดนาที อันนี้หมายความว่า ในการสวดยติสุจิตาโดยยเทพระภิกษุ พูดตามความเข้าใจง่ายคือว่าหิวหรือไม่หิวจะฉันหรือไม่ฉันเราก็ต้องบิณฑบาต นะอันนี้ก็ขอฝากไว้ นะตื่นเช้าทำวัดเช้าเย็นทำความสะอาดที่อยู่แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณวัดเป็นกิจวัตรกวาดวัดวาอารามปฏิบัติครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าอาวาส นะก็ถือว่าเป็นกิจวัตรของเราที่ต้องดูแลปฏิบัติ นะไม่ใช่กิจวัตรอยู่ในสิบข้อสิบประการนะมิฉะนั้นท่านจะไม่ออกไป ออกไปฉันหรือไม่ได้ออกไปฉันเราก็ต้องจัดสำรับ นะเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เรา เพราะเราท่านเคารพบูชาเราได้คารวะกราบนมัสการ นะก็เป็นหน้าที่ของเราเป็นกิจวัตรนะนี่ขอฝากนะนี่คืออนุศาสนปฏิบ้างตลอดทั้งคำชี้แนะแนะนำ
สัพเพพุทธา ปลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะระคังปันธามิสัพพะโส